ค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Princess of Love นะคะ เช่นเดิมค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณนะคะทุกการติดตามการกดไลค์กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย ในเวลานี้มาเช็คพลังงานความรักให้กับทุกคนมาดูว่า ความรักใดกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนนะคะ ความรักความสัมพันธ์ใดหนอ กำลังจะเข้ามาหาทุกๆคน ขอ Romance Angel ก่อนเลยนะคะ ความรักที่กำลังจะเข้ามางดงามมากๆเลยนะคะ Abundance Open your heart to receive the abundant love the universe has to offer งดงามมากๆเลย ความสัมพันธ์ของความรักที่กำลังจะเข้ามาหาทุกๆคน คุณกำลังได้เจอความรักที่จักรวาลส่งมาหา จักรวาล offer ให้คุณนะคะ ให้คุณได้พบเจอกับความอุดมสมบูรณ์ความสุขของความรักคำว่าครอบครัว การแต่งงานสร้างครอบครัวการมีลูกมีบุตร หรือว่าได้เรียนรู้ความรักแบบ เป็นรักของคำว่าเรา เป็นรักของคำว่าครอบครัวจริงๆนะคะ เป็นรักของการให้ แล้วก็เป็นหัวใจที่บริสุทธิ์งดงามมากๆเลย เรียกได้ว่ามหัศจรรย์นะคะ มหัศจรรย์ อัศจรรย์ใจเซอร์ไพรส์แปลกประหลาดใจกับสิ่งที่คุณกำลังได้เจอนะคะ มันช่างมีหนทางความรักที่เป็นแสงสว่างของความรักความสัมพันธ์จริงๆ ไม่ได้มี toxic นะคะ หรือ bad relationship หรือว่า karmic relationship นะทุกคน งดงามมากๆเลยนะคะ เปิดหัวใจของคุณ Open your heart มีเพลงนี้ด้วยนะคะทุกคน เพลง Open Your Heart ของ Westlife นะคะ ลอง search ดูนะคะ คล้องกับเพลงนี้จังเลยนะคะ ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น ขอ Romance ที่อยากจะบอกคุณนะคะ จริงๆไพ่ Abundance ออกมาเอง เลยทีเดียวใบแรก เพราะฉะนั้นความรักครั้งนี้คุณจะไม่คาดคิดว่าคุณจะได้เจอเขา คุณจะได้เจอ partner ของคุณ หุ้นส่วนชีวิตของคุณ คนที่คุณรู้สึกว่า เป็น คนที่คุณตั้งใจรอ เป็นที่คุณ รู้สึกว่ารอคอยคนที่ใช่ คนที่คุณปรารถนา คนที่คุณมีสเปค คนที่คุณมีไลฟ์สไตล์หัวใจ ในตัวเอง เพราะฉะนั้นจงสูญเสียความเป็นของตัว จงอย่าสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองนะคะ จงเห็นคุณค่าและจงเป็นตัวของตัวเอง ไม่ว่าคุณกำลังเจอความรักหรือว่าคุณกำลังเจอเรียนรู้อะไรกับใคร เพราะว่ามันแสดงถึงแรงดึงดูดแล้วก็ความ กลมกลืนนะคะ ความหยินหยางที่คุณจะได้ปรับได้จูนในความรักความสัมพันธ์ เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็เหมือนกับว่าล่องลอยไปสู่ความมีเสน่ห์ความอุดมสมบูรณ์ความสุขของตัวคุณเองนะคะ ในทุกๆย่างก้าวของชีวิต คุณกำลังได้เจอกับใครที่ right path คุณกำลังได้เจอ Love is beautiful journey คุณจะได้เหมือนกับว่าได้พบเจอความรักที่นำพาด้วยแรงดึงดูดและจักรวาลจริงๆ และเหมือนกับว่าคุณอาจจะได้กลับไป แก้ไขทัศนคติในความรักในอดีตที่ผ่านมา กลับไปปรับเปลี่ยนอะไรบางสิ่งบางอย่างใหม่ๆที่เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมา อาจจะย้อนเวลาอดีตไม่ได้ แต่มันทำให้คุณได้คิดทบทวนนะคะ หรือว่าทำให้คุณรู้สึกว่าเดินไปสู่เส้นทางของความรักในอนาคตได้ดีกว่าในอดีตที่ผ่านมาด้วย และอาจจะทำให้คุณได้พบเจอใครบางคนในอดีตการกลับมาหาคุณกลับมาสร้างความสัมพันธ์กับคุณงดงามมากๆที่สุดเลยนะคะ Butterfly You will meet a new love interest at a party or a night out. ว้าว คุณกำลังได้เจอความรักครั้งใหม่ที่คุณสนใจ ที่คุณแบบมันเหมือนกับ spark มันเหมือนกับผีเสื้อนะคะ บินโฉบไปโฉบมาในงานปาร์ตี้ งานสังสรรค์งานรื่นเริง หรือช่วงเวลาค่ำคืน นะคะ คุณอาจจะได้ออกเดทในช่วงเวลาค่ำคืนเป็นเดทแบบ ดินเนอร์บน rooftop หรือว่าอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ มันเหมือนกับอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้น อาจจะเป็นคนบนโลกออนไลน์ก็ได้ แต่ว่านัดเจอคุณแบบช่วง พลบค่ำนะคะ ดินเนอร์กันเบาๆ เรียนรู้รู้จักกันสร้างมิตรภาพในความสัมพันธ์ของกันและกันนั่นเองนะคะ แต่ก็ต้องระวังด้วยนะคะ การที่คุณเป็นตัวของตัวเองอะดึงสติเรากลับมา แล้วเวลาที่เราออกไปสร้างมิตรภาพ มันจะทำให้เรามองว่าความเป็นธรรมชาติของคนนั้นน่ะเป็นคนจริงหรือคนไม่จริง แล้วเป็นยังไงคุณจะดูออกนะคะ ใช้ความเป็นธรรมชาติของคุณตัวตนของคุณ เพื่อที่จะสร้างมิตรภาพ เพื่อจะคลิกเข้าหาคนนั้นว่ามันใช่หรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงของแรงดึงดูดที่คุณจะรู้สึกว่าถ้าคุณเป็นตัวของตัวเอง แล้วคุณไปเจอคนหนึ่ง แล้วมันไม่ได้เป็นเหมือนคุณ คือเขาไม่ได้แบบคลิกหรือว่าอะไรเหมือนเรา มันไม่ได้มีความแบบ smooth เคมีที่เข้ากันแบบนั้น เราก็จะรู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้ แต่ถ้ามันคลิกเคมีมันเข้ากัน เราก็ต้องดูด้วยว่า มันเป็นความสัมพันธ์แบบ เราน่าจะเป็นเพื่อนกันได้ หรือว่าเราน่าจะแบบรู้จักกันได้ หรือว่าเป็นความรักกันแน่ เพราะฉะนั้น คุณจะได้เห็นสิ่งนั้นนะคะ คุณจะได้เข้าใจในสิ่งนั้นจริงๆ เวลาที่คุณเจอนะคะ ขอพลังงานความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอก codependency จงเป็นอิสรภาพในตัวเองนะคะ อิสรภาพที่แท้จริงของคุณคือความโสด อิสรภาพทุกอย่างที่คุณรู้สึกว่า ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติในความรู้สึกของตัวเองอย่างที่บอกค่ะ Chemistry คุณกำลังได้เจอใครที่เคมีเข้ากันและก็ศีลเสมอกันนะ โอ้โห Engagement ring ใครบางคนกำลังจะหวนกลับมาเข้ามาในความสัมพันธ์ทำให้คุณได้พบเจอความรักแบบ commitment นะคะ แต่งงานสร้างครอบครัวจริงๆ และบอกได้เลยค่ะว่า you deserve love คุณน่ารักคุณคู่ควรที่จะได้รับความรักที่ งดงาม Let go of control issues ให้อนุญาตทุกอย่างออกมา แบบสิ่งที่มันควรจะเป็นเหตุและผลแล้วก็ธรรมชาติที่สุดนะคะ ไม่ต้องฝืนไม่ต้องพยายาม New Love คุณกำลังได้เจอความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น You deserve love คู่กับ Butterfly นะคะ คุณน่ารักคุณคู่ควรที่จะได้รับกับความรักที่งดงามแสนวิเศษมากๆ เพราะฉะนั้น engagement เกิดขึ้นคือใครบางคนกำลังเข้ามาทำให้ความรักของคุณมีความหมาย นั่นหมายถึงว่าบางท่านในที่นี้คุณได้เจอกับใครบางคนแล้วที่เป็นคนรักแล้วก็เหมือนอาจจะมีบางสิ่งที่ต้องแก้ไขแล้วก็ปรับจูนในความสัมพันธ์เริ่มต้นความสัมพันธ์แบบจริงจังแบบนี้นะคะ ทีนี้มาดูว่าเขาคนนั้นคือใครที่คุณกำลังได้เจอ ใครที่คุณกำลังได้เจอเขา ใครคือความรักครั้งใหม่คือคนรักคู่รักที่กำลังเดินทางมาหาคุณ ขอพลังงานของทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ค่ะ King of Wands ว้าว คุณกำลังได้เจอใคร ที่เข้ามาเป็นความรักครั้งใหม่ ว้าว Queen of Wands ทำไมต้องว้าวรู้ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ คุณกำลังได้เจอใครกับความรักครั้งใหม่ในครั้งนี้ โอ้โหเซอร์ไพรส์จังเลยเซอร์ไพรส์จริงๆ Two of Pentacles งดงามมากๆเลยนะคะ หมายเลข2นะที่คุณเกี่ยวพันระหว่างคุณและเขาเป็น Soul Connection Soul Contract เรียกได้ว่า King and Queen of Wands คุณกำลังได้เจอใครที่เป็นคู่ที่ match ที่ perfect partner จริงๆ ต้องพูดแบบนั้น อย่างที่บอกว่าเคมีที่เข้ากันนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าคุณและเขาต่างคนต่างมีไลฟ์สไตล์ของความเป็นผู้นำ เชื่อมั่นในตัวเอง มีอิสรภาพ ชอบอิสระ ไม่ชอบแรงกดดัน ไม่ชอบที่จะอยู่ภายใต้อำนาจอะไร ซึ่งเป็นตัวของตัวเองสูงมาก อิสรภาพมากๆ ความเก่งความสามารถ ทัศนคติวิสัยทัศน์ไอเดียนะคะ ความเชื่อมั่นในตัวเอง ความอีโก้ พลังงานแห่งไฟ พลังงานแห่งความ ความกระตือรือร้น motivate active นะคะ ความคิดสร้างสรรค์ทัศนคติ วิสัยทัศน์ มุมมอง การวางแผนเป้าหมาย แล้วก็ทำงานเก่งขยันขันแข็ง เรียกได้ว่าคุณได้เจอ perfect partner ที่แบบปังมากนะคะ ปังปุริเย่มากๆ เพราะว่า คุณจะรู้สึกว่ามัน spark ใช่คลิก มันโดนใจมีเสน่ห์ดึงดูดมากๆเลย และเรียกได้ว่าเป็นพลังงานหยินหยางด้วยพลังงานคู่ Soul Contract Life Partner เข้ามาทำให้คุณได้ตื่นรู้พลังงานของความรักความสัมพันธ์นะคะ Two of Pentacles ขยันขันแข็งมุ่งมั่นจริงจังด้วยกันทั้งคู่เลยไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์การแต่งตัว มีความเหมือนคล้ายละม้ายคล้ายกันมากๆ อย่างที่บอกว่าดึงดูดดูเท่ดูหล่อดูเซ็กซี่ หรือว่ามีความเป็นผู้นำมีเอกลักษณ์ มีบุคลิกภาพดี แต่งตัวทันสมัยมีไลฟ์สไตล์และเป็นคนที่แบบว้าว <laughs> นะคะรู้สึกว่าว้าวพิเศษ Amazing Surprise มากๆเลย รูปลักษณ์ภายนอกหรือว่าความเป็นผู้นำไม่เข้ากับคนอื่นได้ง่าย มีสังคมเพื่อนฝูงหน้าที่การงานที่ดีนะคะ จิตใจดีแล้วก็เป็นคนที่ โดดเด่นมากๆ ไม่ว่าจะเป็นผิวสีไหนเชื้อชาติต่างกันยังไง มีความโดดเด่นและมีความรู้สึกว่าเหมือนกันมากๆเลยนะคะ แล้วก็ ไม่น่าเชื่อว่าคุณจะได้เจอนะคะ ด้วยพลังงานของเขา เขาเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่ดูดีมีเสน่ห์ friendly นะคะ หรือว่าเป็นหญิงสาวที่สวยเซ็กซี่ working woman เลยทีเดียวนะทำงานเก่งขยันมีไฟ อาจจะเป็นระดับผู้นำคนที่ทำธุรกิจมีกิจการธุรกิจเป็นของตัวเอง หรือว่าถ้าไม่ได้เป็นกิจการธุรกิจเป็นของตัวเอง ก็จะเป็นคนที่แบบทำงานเก่งขยันขันแข็ง เพราะมีเป้าหมายนะคะทำก็ต้องทำให้ได้ฉลาดเฉลียวคล่องแคล่วว่องไวนะคะ คุณกำลังได้เจอใครที่ เก่ง มากๆนะ Two of Pentacles พลังงานความต่างความไกล ความต่างความหยินหยางนะคะ แล้วก็คนที่มีเคมีที่เข้ากันมากๆเลย สวยงามมากๆ นี่คือสิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอกทุกๆคน จะเกิดขึ้นความรักครั้งใหม่ที่ spark แต่ก็ต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ แล้วก็ปล่อยทุกอย่างให้เป็นไปตามธรรมชาติค่ะ อยู่ๆอาจจะไปเจอแบบไม่ทันได้ตั้งตัว อยู่ๆก็รู้สึกว่า spark โดยที่แบบไม่ได้คาดคิดในความรักความสัมพันธ์ก็ได้เช่นกัน เพราะว่าต่างคนต่างโฟกัสในงาน แล้วก็ในเงินในความสำเร็จ เพราะฉะนั้นความรักครั้งนี้ จักรวาลนำพามาให้ คุณอาจจะรู้สึกว่าคนคนนี้ offer มาหาคุณโดยที่พิเศษ special มากๆเลยนะคะ และขออีกนิดนึงบางท่านที่คุณได้เจอใครบางคนกำลังที่ได้มั่นหมายกับ perfect partner ของคุณนั่นเอง วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ